ณเช้าอันไม่สดใสสถานที่ใดที่หนึ่ง
ดูนู่น
โว้ย Skibidi Toilet มาเยอะจัดข้างหลัง อะไรไม่ได้แดกจะมาหลอยหลังเหรอไม่ได้เอ้ยมึงด้วยคนไปเลยลงชักโครกไปเลย <laughs> ว้ายว้าย
ทำอะไร ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้หนุ่ม
ขอบคุณครับ camera man ตกใจหมดอีเวน jump scare หาแม่ง
กูดีแล้วบายเป็นไรไหมครับ
มาลองนี่มาลองเดี๋ยวนี้เลย
อะไรอ่ะแค่เนี้ยกระจอกแค่แว่น VR ขออนุญาตดู Camera man นี่หว่า ดูเบาๆตรงนู้น โอ้โห โคตรเยอะ นี่มันคาราวาน Skibidi Toilet นี่ กดปุ่มตรงนี้เลย <laughs> Camera man เสียงอะไรเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน โอ๊ย ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วกลัว มันหลอน
อ่อน
ผมขอลองมาได้ไหมครับ
มาดิ
ในลองเล่นของกู Camera man อะไรโอ้ยเยอะจังเลย กดปุ่มตรงนี้เลยข้างบนยิงลำแสง เฮ้ยสุดยอดเลยครับ camera man เฮ้ย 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 หนีช่วยชีวิตโอ้ย ไม่เล่นแล้วของเล่นปัญญาอ่อนทุ เล่นเชี่ยอะไรมึงเนี่ย ปัญญาอ่อนไม่เอาไปเล่นไป โอ้ย camera man เยอะจังเลยสวัสดีครับ กดมันลงไป เอ๊ะ เดี๋ยว โทษเดี๋ยว อย่ากดผมไปนะครับผมเป็นพวกคุณอย่ากดอย่าขอร้อง
<laughs> อย่างแจ่ม
ไอ้เจ็ดแม่กูบอกเป็นพวกเดียวกับพวกมึงไม่เล่นแม่งนะของเล่นปัญญาอ่อน
ไหนลองสิ Enderman ชอบ ว้าย Camera Man โคตรเยอะครับสวัสดีครับ Skibidi Toilet โอ้ยตัวแค่นี้ก็ปิ๋วแค่นี้กระจอกใช่ไหมครับ
เฮ้ย มันเสียงเปลี่ยนเลย
เฮ้ย
อะไรวะเอ้ย เอ้ยจะ กูหนีแล้วชิบหาย อะไร กูหนีก่อนละไปก็
ชิบหายแล้วครับหนีก่อนอย่าทำเออ อะไรครับเนี่ยของเล่นปัญญาอ่อนอย่างนี้ผมไม่เล่นดีกว่าครับน่ากลัว Enderman ไม่ชอบ
ลองมั่งอยากลองมั่ง
อยากได้ใช่ไหมเอาไปเลย
โอ้ย Skibidi Toilet เต็มเลยอ่ะโอ้ยมาลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเอง skeleton อ่ะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ย้อยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยคุณคือผู้ช่วยชีวิตผมอย่างแจมมาครับ ก็ไม่ได้แย่ที่คิดนี่นะบ่นนะเฮียอะไรเมื่อกี้เนี่ยก็ดีนี่หว่าของเล่นดีนี่ อะไรวะ เฮ้ย ไปลองดิเฮ้ย โอ้ย โอ้ยอาละวาดอย่างหนัก โอ้ยโคตรเท่มีโล่ด้วย ทุบเลยกดลงไปเลย ว้า โอ้ย เฮ้ยแย่แล้ว เอาได้ครับเดี๋ยวช่วยให้กดเฮ้ยอย่ากดลงไปด่วนเงยอย่า โอ้โห คุณปลอดภัยแล้วนะครับจำ
อย่ามาแตะตัวผมนะครับ
ไอ้กูไม่ได้ตั้งใจ
หุบปากไปเลย
เฮ้ย ดูนู่น ฮีโร่บายไปไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ มีคนหลับไหม
อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่ไหนอยู่นี่ครับ คอยาวไหม
โอ้คอยาวโคตร
อยากคอยาวไปกะเหรี่ยงต้องตรงนู้นเลย
โอ้ยอย่าเป็นกะเหรี่ยงคอยาวต้องทำแบบพี่นะน้อง เฮ้ยนี่ไปก่อนเลยมึงอ่ะ หลับยาวทีนี้ What? ตื่น ย้อยคอขาดเฮ้ยวันทำไมโตกูแดงได้ ไงทำกระดึบกระดึบต่อคอดิ โอ้สีแดงแดง สีเขียวสีแดงสีเขียวสีอ่ะทำไมคอไม่ยาววะ ตัวมึงแดงต้องหยิบสีแดงไอ้โง่ อ๋อเหรอสีแดงเหรอโอเคสีแดงแดงแดงต่อไปนี่สีเหลืองใช่ไหมเหลืองโอ้ยเหลืองต้องหยิบสีอะไรอ่ะสีแดงไอ้สีแดง
โคตรควายเลย ปวดหัว
You stupid.
ไปช่วยมัน สี เข้าใจแล้วสีเหลืองเหลืองแล้วก็เหลืองโอ้ยคอยาวมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไม่สนใจละเก็บเหลืองยาวโอ้ย โอ้ย อ๋อเข้าใจแล้ว สีเขียวต้องหยิบสีเขียวใช่ไหมนี่เลยสีเขียวเอ้ยเดี๋ยว
Hallo?
ไอ้ ทำไม
Come on, step it up.
โอเคขอบคุณครับ ว้ายกูโดนต้มไอ้ยัดแม่ไปไกลเลยหลอกกูไหมฮะ ไปดีกว่าสีเขียว คูณ2ไง กำแพงสีดำวันดีอ้าวไอ้เชี่ยนี่ด่ากู
Loser.
อ่ะ ไปตามมึงแล้วพิกลิน สีแดงงาสีแดงไม่เหม็นไม่สีแดงวะ เอ้า ไหนสีแดงอ่ะไม่รู้อ่ะแต่มึงดูข้างหน้านู่น วิ่งเลยตรงกลางแล้วกันนะ ฮะตอนนี้สีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองใช่ไหมเก็บแรงย้อนเขาเรียกหัวหมอนเก็บยาวไง นี่ไงเอียงคอเลยสีเหลืองยาว อันนี้มาตรงกลาง
Hallo?
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ กูโดนเหลี่ยมใส่เงยเฮ้ย สีแดงอะไรสีเหลืองต้องสีเหลืองเท่านั้น คูณ3ไงโอ้ยสูงโคตรเท่าจิราฟเลยอ้าวไอ้เชี่ยไม่อูดเดี๋ยวนี้ ถุยน้ำลายใส่ไงปัญญาอ่อนมึงอะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยลูกศิษย์กูแต่ละคนเนี่ย โอเคฮัฟตาผมแล้วใช่ไหมฮัฟ ไม่เห็นมีละสีเหลือง สีเขียวไม่ได้เอ้า ไม่เห็นได้คอเลยมึงไม่ได้เอาสีไป สีแดงใช่ไหม สีแดงเฮ้ยจะฮับฟูจะ ไม่ชนเลยต้องเป็นโคตรเก่งอะ สีเหลือง เก็บสีแดงเก็บทุกอันเก็บทุกส่วนเก็บทุกอันโอ้คอยาวมาก ขอบคุณครับ โอ้ยชนทุกอันอ่ะ ฮะทำไม
Hallo?
เอ้า
โอเค
ก็จะไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้สวัสดีครับไปเลยเอาตัวไปด้วย เฮ้ย เฮ้ยตัวฮะโอ้ยสีเหลืองสีเหลืองรักพ่อเฮ้ยสีเขียวก็น่าสนใจเฮ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า อะ เอ้าเข้าใจผิดเหรอเนี่ย ต้องไปสีแดงใช่ไหมรอบเนี้ย สีแดงแรง3 เท่าเงยแล้วสีเขียวอ้าวสีเขียวแต่เมื่อไหร่เนี่ย ต้องไปสีเขียวใช่ไหมนี่เก็บยาวโอ้จะบ้าเจ้าหัวหล่นตัวรอหัวด้วยทำไมมันไม่เอาหัวอยู่ไหนเนี่ยหัว ฮะ ไม่ อย่าไป ควายเอ้ยตัว กูยิงหัวไปก็ได้วะนี่ไปเลยยาวๆไหลยาวฮะ เฮ้ยรองเท้า เฮ้ยตาเฮ้ยสลามดีกว่าสลามไปเลยสลามเหลือง สลามเหลืองโอ้ยโหผมเก่ง เฮ้ยมันโดนอกได้ไงวะกูมีล้อแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยเงยชนโอ้ชนทุกอย่างเลย อิ่มละสีเขียวยาวโอ้ยโคตรยาวชิบหายแล้ว เหยียบเลยเหยียบทุกอันเลย นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย กูคืออะไรอ่ะไอ้กูสูงกับมึงแล้วมึงไง <laughs> เจ๋ง อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ